มันเสียไปพร้อมแต่ข้าวกรุงศรีแตก
ไปน้ำหยัง
กรุงศรีอยุธยา
เอา
ยัง
ปล่อยออกมาทำไมนี่
ไอ้
ในเที่ยวที่ 17ถ้าจะเป็นร่องน้ำที่สองคือแก้วฟ้ามีชัยเนาะ
กระซิบแม่นะ มารับเดียวกับประจักษ์ เอาเช็คข่าวเช็คข่าว
วิทยุหน่อยครับวิทยุหน่อยว่าเป็นเรือจริงหรือเรือปลอมเรือปล่อยร่องน้ำ
โอ้ย
โอ้
หรือไปวอร์ม
อีบ้า
มาใส่ซับ
เลือกปลอมกับพี่บ่ได้นี่
มาใส่ซับ
ปลอมแล้วปลอมออกมา
โอ้ย
บอกแน่บอกแน่วอ2จวด3 2 8 6 11เนี่ยครับ
ไม่
ลุงทองลุงทองเที่ยวนี่เหือจริงเหือปลอม
น่าจะเป็นขวัญตระกูลนาวามาไม่ทัน
ลุงทอง
บอก
มีลำเดียวบ่ ฮะ
น่าจะเป็นขวัญตระกูลนาวาขึ้นไม่ทัน ช้าเพราะว่าเมื่อกี้ที่เพิ่งแข่งเสร็จ
ผมก็ว่าอยู่
หมวดสันตัดเลยหานาทีไปประทัดตัดทันทีปุ๊บ
ตัดปั๊บเลย
ขึ้นมาว่านนี่
เพื่อน
เห็นบ่เสวีบ้านเห็ดอ่ะ
หมวดสัตว์นี่กับพระธรรมดาเพิ่นมีร้านอาหารอยู่ทั้ง
สูตรนี้
สะพานได้ มิตรภาพสองผู้ได้เพิ่นว่าทั้งหมูหันทั้งมันอย่างแซ่บ
บ่แซ่บดอก
ไปได้ล่องเพิ่งไงสบคือว่าจังสัตว์
บ่เพิ่นบ่เลี้ยงเนาะ
ฮะ แม่นจริงป่ะวะเนี่ย
บ่มีของเอามาออเดอร์เบิ่งบอกไม่
ลำเดียว
มาตรวจสอบเนาะก็เลยบ่แซ่บ
น่าจะใช่ น่าจะใช่ลำเดียว
ลำเดียวเพราะว่าขวัญตระกูลนาวานี่
เอาวิทยุว่าไงครับ
น่าจะใช่
ขวัญตระกูลนี่เข้าไม่ทัน นับเวลา5 นาทีนี่
ถ้าแม่นเจ้าบ่มาเมื่อนี่บ่
ไม่ได้
ลำเดียวค่อยพากแล้ว
นี่เห็นไหมนี่
พากกันเป็นทั้งสองลำ
แก้วฟ้ามีชัยไวๆนี่เข้าไปเลยนี่
เออ
เพราะว่าอยู่รองน้ำสอง
ใช่
ขวัญตระกูลนาวาจับทุนไม่ทัน
ครับ
กรรมการตัดสิทธิ์
ต้องประกาศไปยัง หัวหน้าเรือแต่ละทีมนะครับ ถ้าเรือลำแรกออกจากทุนนี่5 นาทีนะครับท่านต้องเข้านะครับถ้าไม่เข้ากรรมการ
เออ
ไปเลยนะครับ
ไม่ได้ง้อดิ
บ่ได้ง้อแล้ว
อันนี้คือเป็นกฎระเบียบ
เพราะว่าเวลามันเหลือ34เที่ยว
นะครับ เอา ขุนรามครับโอ้โหสิงห์ร้ายจาก พี่น้องบางสายใหญ่
อ๋อ
วัดริงเอา
โอ้
นั่น
คุณล่ามของแท้บัดนี้เบิ้งเอา
มาเป็นตายิ่งใหญ่
รองแชมป์นะครับจาก สะพานมิตรภาพ2ในนามขุนราม
เฮ้ย นี่เข้าไปแล้วครับแก้วฟ้ามีไส้ไว้ไว้เป็นแม่นหมอน
ไม่หรือซาซากันเลยเขาได้มือนี่มาผู้เดียวพอแห้งเอา
โอ้ยรุ่นกลาง
แก้วฟ้ามีไส้แมนบ่
อย่าไปให้เขาเจ้ายกไปพ่ายดิ
บ่เป็นหยัง
เพื่อมันสิลม
แมนแมนครับแมนแมนแมน
บ่
เอา
ดูเรือ
ไปลำเดียวนะครับ
ดูเสื้อเพราะว่าขวัญตระกูลนาวาจับทุนไม่ทัน แก้วฟ้ามีชัยอันนี้ไม่ใช่ไวๆนะเพราะว่ารุ่นกลางแต่ถ้าเป็นรุ่นกลางคือแก้วฟ้ามีชัยสองไวๆ อันนี้แก้วฟ้ามีชัยซื่อๆพี่น้องบันทังบันบุงน่าดีโอ้ยกินดัวข้างเนาะ อ้าวเที่ยวต่อไปมานี่รุ่นกลางโคจรมาพบกันระหว่างว่านใหญ่วิทยาร่องน้ำแดงกับพรพระพิสุทธิ์อยู่ร่องน้ำน้ำเงิน เป็นเรื่องเที่ยวนี้เป็นเรื่อง
เป็น
เอาบรรดาเซียนต่อรองว่าจะไง
เอาว่ามา
เอาหวานใหญ่ต่อบ่
หรือบางไทรน้อยต่อ
แต่ว่าตอนนี้เหลื่อมไปทางหวานใหญ่
เอาบ่เลื่อมบ่
แม่น เหลื่อมไปทางหวานใหญ่นิดนึง มองเห็นหวานใหญ่วิทยา เห็นถ้าเป็นแท่งสนุกก็มาเห็นลูกนะ
ได้ยินข่าววงในก็ว่าไม่กลัวว่างั้นนะ
ไม่กลัวก็ช่าง
พรพระพิสุทธิ์ไม่กลัวแล้ว
วันพระพิสุทธิ์นี่จะเล่นวงนอกเตะสกัด
ถ้ามาวันนี้ไม่กลัว เมื่อวานนี่ไม่ใช่
เบิ่งเอา รอดู ว่านใหญ่วิทยามาเป็นตัวเต็งแชมป์เหมือนกันนะ เหมือนกับมังกรไซเจ้าสวรรค์กับทางแก้วฟ้ามีไซไวๆนี่ รุ่นใหญ่นะ
เพราะว่าแม่ขั้วลูกหนึ่งเขาแต่ตี 3นะก็สิหูนะ
หลวงพ่อก็ว่าที่เพื่อนหลวงพ่อก็ได้พ่อไพมนกับพ่อย่อมเพื่อน เอา ขอบคุณทั้งแม่ครัวขอบคุณทั้งพ่อครัวเด้อ ผู้บาอาจารย์พระสงฆ์องค์เณรองค์เจ้าในช่วงของพรรษาตลอดไตรมาสจำพรรษาอยู่คุณล่ะครับออกพรรษาเมื่อวันที่18ตุลานะครับวันที่19ตุลา โอ้ย